อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับก็มาทำเมนูวันหยุดสงกรานต์นะครับเอาไว้กินเป็นเสบียงนะครับได้กินหลายๆวันนะครับผมเมนูวันนี้ที่จะนำเสนอนะครับผมก็เป็นเมนูแนะนำเพื่อนๆนะครับผมก็เป็นแกงเขียวหวานไก่นะครับผม <laughs> แล้วก็มีขนมจีนกินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะครับอ่ะส่วนผสมกันเลยนะครับผมส่วนผสมอันนี้ก็เป็นไก่สับนะครับผมเอ่อเป็น ตรงสะโพกหรือว่าเป็นตรงน่องมันอะไรก็แล้วแต่ก็มาสับนะผมก็เอามาสับเรียบร้อยแล้วสดๆนะครับจากแมคโครนะครับผมแล้วก็มะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะละอืมนี่มะเขือ แล้วก็พริกนะครับพริกอ่านะครับผมพริกขี้หนูสดนะครับผมสีแดงนะครับแดงฉานแล้วก็โหระพานะครับ โหระพานะครับผมเพื่อความหอมอันนี้ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าน้ำพริกสำเร็จรูปนะครับเป็นน้ำพริกอ่าแกงเขียวหวานสำเร็จรูปแล้วก็มีในส่วนของ ขนมจีนเนาะเออแล้วส่วนผสมกะทินะครับผมกะทินี่ขาดไม่ได้อะเดี๋ยวไม่ เกลือนะครับพวกเกลือต่างๆน้ำนะครับน้ำเปล่า นะครับน้ำปลานะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับผมอ่ะส่วนผสมมีประมาณนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปลุยในการปรุงรสทางวิทยาศาสตร์ส่วนผสมทางวิทยาศาสตร์ปรุงปรุงใส่ใส่เสกเสกความอร่อยกันเลยนะครับ โอเคครับ นะครับลงน้ำมันแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำการ ลงพริกนะครับพริกแกง เขียวหวานนะครับผม ผัดให้เข้ากัน หอมเครื่องเทศมากๆ โอ้ย กลิ่นแรงมาก ใส่ไก่ลงไปนะครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกงครับ นะครับให้มัน คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆ แล้วก็คลุกไก่ให้เข้ากับพริกแกงนะไม่ให้รอให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วให้ไก่มันดูเป็นสีขาวๆอย่างนี้ก่อนนะอ่าเห็นไหมครับ ไก่มันขาวๆเริ่มขาวๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกระบวนการต่อไปนะครับผม ใส่ไปเลย action ตามมาด้วยกะทิ กะทิครับผมอ่า โอ้โห นะครับหลังจากที่ สุกได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับคั่วกับพริกแกงน้องไก่แล้วก็ใส่กะทิตามไปเลยนะครับ ครับ โอ้ unbelievable นะครับ เริ่ม มีความสวยงาม เป็น มีความเป็นแกงเขียวหวานแล้วนะครับเราก็คลุกเคล้ากะทิให้เข้ากันนะครับ ครับ หอมโชยมาเลยนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับผมนะผงปรุงรส ใส่เข้าไปนะครับ กะตามปริมาณที่ เนื้อไก่เรามีอยู่นะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาครับ ตามด้วยน้ำนะครับผม น้ำเปล่านะ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนตบท้ายเนาะ นะครับ คราวนี้ก็รอมันเดือดปุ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 ดนะครับผม รอให้เนื้อไก่มันสุกได้ที่เคี่ยวได้ที่นะครับ ก็จะสำเร็จง่ายมากเลยเห็นไหมครับ โอ้วัตถุดิบ คั่วพริกคั่วไก่คั่วกะทินะครับตามด้วยผงปรุงรสแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าแค่นั้นเองครับขั้นตอนง่ายมากนะครับผมวัตถุดิบก็หาได้ตามท้องตลาดนะครับ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวมารอ มันเดือดก่อนนะ นะครับผม เอาครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังเดือดได้ที่แล้วนะครับโอ้โหควันครุกรุ่นและหอมกรุ่นเลยทีเดียวนะครับอ่า เราจะใช้ เกลือ เกลือจากภูเขาอันไตนะครับ <laughs> หรือว่าเกลือฮิมาลัยนั่นเองนะครับอ่าใส่ไปนะครับอืม เรียบร้อยนะครับโอ้โหดูเสียงมันเดือดนะ พุดพุดพุดเลยนะครับ อืม น้ำเข้มข้น ยอดมาก อืม ไม่เคยซูมไกลใกล้ขนาดนี้เลยนะครับ โอ้ ยอด เอาครับขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะใส่มะเขือเปราะกระเทาะหน้าเว้นพายเรืออกแอ่น น้ำท่าไหน ผมจำไม่ได้ ครับ ครับ ปุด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  อ๋อขั้นขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลปี๊บผมอุ้ย กระเด้งใส่ ใส่น้ำตาลปี๊บก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเปราะตามนะครับใส่น้ำตาลปี๊บไปนะ อันนี้ก็กะเอาแต่ศิลปะแต่ละคนนะผมก็กะไม่ถูกเหมือนกัน เป็นเขาเรียกว่าน้ำมัน เออน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวครับดีต่อสุขภาพนะเออ น้ำตาลมะพร้าวดีต่อสุขภาพนะครับ โอ้ควันนี่แบบว่าโชยมาเลยนะครับ ยอด คนคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวชิมนิดนึงนะเป็นไง ครับ ชิมกัน ก็ เครื่องได้ อ่าเดี๋ยว อาจจะเพิ่มรสชาติแบบว่าผงปรุงรสนิดนึงนะครับ เพราะว่า ขาดความเค็มนิดนึง ก็พอได้ละตอนนี้นะครับเดี๋ยวใส่ น้ำปลาอีกนิดนึงใส่อะไรนะผมว่าใส่น้ำปลาตอนปรุงก็ทีหลังก็ได้ครับ น้ำเกลืออาจจะไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่น้ำปลาเมกาเชฟซะหน่อยนะเพื่อความหอม เพื่อความหอมนะครับ เมกาเชฟ น่าจะเข้าที่ ลงตัว ขั้นตอนนี้เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ที่สำคัญนั่นก็คือการใส่มะเขือเปราะ เราก็เพียงแค่รอมะเขือเปราะให้มันสุกแค่นั้นเองครับแล้วเราหลังจากนั้นเราก็จะ มีพริกมีโหระพาตามทีหลังหลังสุดเลย ซูมไม่เห็นชัดๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม อุ้ย ค่อยๆใส่ไปครับ ตอนนี้มันจะล้นไปละ โอเคครับเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนเนาะ
เคี่ยวก็พอได้แล้ว
โอเคครับตอนนี้ก็อีกขั้นตอนตามมาจากที่ใส่มะเขือเริ่มสุกแล้วก็ใส่พริกนะครับผมพริกซอยนะพริกขี้หนูซอยนะครับผม สีแดง ดูมีสีสันตัดกับสีเขียวของ แกงเขียวหวานนะครับ ตัด สีแดงนิดของพริกนะครับตัดกับ มะเขือเปราะนะครับผม มีความเด่นชัดขึ้นมานะครับผม สวยงามละ อันนี้เดี๋ยวเราก็เคี่ยวต่อนะ ต้มต่อ ประมาณสิบนาทีนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวโหระพาเราจะใส่ท้ายสุดเลยนะครับผม ลองชิมดูก่อนนะครับตอนนี้เราปรุงไปได้ระดับหนึ่งแล้ว ได้พอสมควรแล้วนะครับ หวานกลมกล่อมนะครับเพราะว่ามันเคี่ยว เนื้อไก่ออกมาด้วยแล้วก็เราใส่ ในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวนะครับผมเสริมเข้าไปนะมันทำให้หวานกลมกล่อมได้ที่นะหวานเผ็ดนะครับหวานเผ็ดกลมกล่อมเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างจะลงลงตรูลงตัวนะครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวรอเคี่ยวอีกประมาณสักสิบนาทีนะครับ อ่าโอเคครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ใบโหระพานะครับผมอ่า ครับผม โรยโหระพาเข้าไปเลยนะครับเพื่อความหอมกรุ่นนะครับต้นตำรับของ ทางด้าน แกงเขียวหวานนั่นเองนะเริ่มหอมละ มีใบโหระพาเข้ามามันทำให้หอมกรุ่นสมุนไพรเฮิบเฮิบอืม เอา สีสันเริ่มเข้าที่สวยงามแกงเขียวหวานนะครับเข้มข้นนะครับ อืมโอเคแล้วครับตอนนี้นะครับก็เอาไปปรุงอาหารเอาไปกินกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับหรือว่าจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวเอ้ยไม่ใช่น้ำเงี้ยวขนมจีนนะครับโรย โรยอะไรนะโรยขนมจีนได้เลยนะครับอืมน่ากินเลยทีเดียวนะครับนี่ครับสุดยอดครับนี่ครับการตบท้ายด้วยโหระพานี่คือขั้นตอนที่จบอย่างสมบูรณ์แบบจบพิธีการในการปรุงอาหารแกงเขียวหวานนะ ฉบับหอพักคอนโดอืมนะครับผมทำง่ายๆนะทำง่ายๆมีส่วนผสมก็ทำทำไม่ยากเลยครับทำไม่ยากเลยนะครับมีหม้อกระทะไฟฟ้าก็ทำได้เลยนะครับ อืมดูนี่ครับ ดูความอันนี้เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะเนื้อน่าจะนุ่มน่าดู อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมลองชิมดูนะ ร้อน อืมเนื้อไก่นุ่มมาก อืม ยาก อืม อร่อยมากโอ้โหสุดยอดครับ อืม กลมกล่อมหวานหอมอร่อย แซ่บๆโอ้โหแซ่บอีลี่เลยนะครับผมสุดยอดเลยนะครับ เอาครับท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยอันนี้ก็ราดขนมจีนไปที่เรียบร้อยนะครับ ชามนี้ถ้าซื้อขายกันนี่ก็ต้องบอกว่า ระดับนี้ต้องประมาณจานละ หกเจ็ดสิบบาทนะครับ หกเจ็ดสิบบาทระดับ ขึ้นห้างนะครับ นะครับโอ้โห น่ากินมากนะครับ อืม อืมเข้าเข้าเลย แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะ แซ่บอีลี่เลยนะโอ้สุดยอดครับนี่ครับ โอ้ ครับให้ดูกันชัดๆซูมกันเต็มๆครับเนื้อนี่โอ้โหเนื้อไก่นี่เป็นตอนๆนะครับ ถ้าเป็นร้านค้านี่โอ้โห ระดับนี้มันต้องระดับ เจ็ดแปดสิบ นะครับ เจ็ดแปดสิบ นะครับได้เนื้อไก่เยอะมากนะครับผม เนื้อไก่เยอะกว่ามะเขือครับโอ้โหไม่มีร้านไหนแล้วครับ นะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปทำการสังหารโหดก่อนนะครับผม น้ำลายสอเลยครับโอเคครับสวัสดีครับ